หลังจากป๊อปและตั้งกลับมาเล่าเรื่องราวที่พบเจอในเรือนไทยโบราณให้กับเจ บิ๊ก และบอสฟัง ทั้ง5คนต่างถกเถียงกันว่าจะรับงานนี้หรือไม่ แม้จะรู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ด้วยค่าตอบแทนที่สูงและความท้าทายของงานนี้ ทำให้สุดท้ายแล้วทุกคนก็ตัดสินใจรับงานนี้ เราทำงานก่อสร้างไม่ใช่นักล่าผี เจกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เราแค่ต้องซ่อมแซมบ้านไม่ยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่ไม่เกี่ยวกับเรา บอสพยักหน้าเห็นด้วย ถ้าเราทำตามแผนและระวังตัว ทุกอย่างก็น่าจะไม่มีปัญหา แม้จะมีความลังเล แต่สุดท้ายทุกคนก็ตัดสินใจเริ่มงานที่เรือนไทยน่ากลัวหลังนี้ เจ้าของพื้นที่ได้จัดให้พวกเขาพักที่เรือนไม้อีกหลังหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างจากเรือนไทยหลักพอสมควร บ้านไม้หลังนี้ดูใหม่กว่า แต่ก็ยังคงบรรยากาศเงียบสงัด ไม่ค่อยจะมีร่องรอยของการอยู่อาศัย พวกเขานำอุปกรณ์และเสบียงมาตั้งไว้ที่นี่ ใช้เป็นที่พักระหว่างการซ่อมแซมบ้านหลัก อย่างน้อยที่นี่ก็ดูไม่เก่าจนเกินไป บิ๊กพูดพลางวางกระเป๋าลง ป๊อปมองไปรอบๆ แต่เงียบจนน่าขนลุกว่ะ ค่ำคืนแรกในที่พักชั่วคราว ทุกคนต่างแยกย้ายกันจัดที่นอน ใครที่เหนื่อยก็ล้มตัวนอนลงทันที แต่บางคนกลับรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่ผิดปกติ ช่วงดึกขณะที่ทุกคนหลับสนิท อยู่ๆบอสก็ลืมตาขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุ เขารู้สึกถึงห้องนั้นเย็นผิดปกติ และมีเสียงแปลกๆดังออกมาจากนอกหน้าต่าง เสียงกระซิบที่แผ่วเบาฟังไม่ค่อยชัดเจน บอสค่อยๆลุกขึ้นไปที่หน้าต่าง เขาแง้มม่านออกดู แต่ภายนอกกลับมืดสนิท มีเพียงเงาของต้นไม้สูงที่ไหวตามแรงลม ทันใดนั่นเอง ก็ เสียงเคาะประตูดังขึ้นจากด้านนอก บอสหันไปมองทุกคนยังหลับอยู่ไม่มีใครได้ยินเสียงนั้น เขารวบรวมความกล้าเดินไปที่ประตู หยุดยืนอยู่ตรงหน้าประตูไม้ หัวใจเต้นแรง เขาสูดลมหายใจลึกก่อนจะถามออกไป ใครอยู่ข้างนอก เงียบ ไม่มีเสียงตอบรับ เขาเอื้อมมือไปจับลูกบิด ก่อนจะค่อยๆเปิดประตูออก แต่ข้างนอกนั้นว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่เลย บอสขมวดคิ้วด้วยความสงสัย แต่แล้วสายตาของเขาเหลือบไปเห็นรอยเท้าสีดำบนพื้นหน้าห้อง รอยเท้านั้นดูเหมือนเพิ่งปรากฏใหม่ๆ และมันทอดยาวไปยังข้างป่าที่อยู่ติดกับเรือนที่พัก ความอยากรู้ทำให้บอสตัดสินใจเดินตามรอยเท้าไปอย่างช้าๆ อากาศรอบตัวเย็นขึ้นเรื่อยๆ ทุกย่างก้าวที่เดินเข้าไปในป่าลึก เสียงรอบตัวกลับเงียบลงผิดปกติ เมื่อเดินมาได้ไม่กี่เมตร บอสก็หยุดชะงัก สิ่งที่เขาเห็นเบื้องหน้าทำให้ร่างกายของเขาแข็งค้างไปเลย มีบางสิ่งนั่งยองๆอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่มันเป็นร่างของชายแก่ร่างผอมหนังหุ้มกระดูกผมกระเซาะกระเซิงตัวเปรอะเปื้อนโคลนและคราบเลือดกำลังก้มหน้ากินซากสัตว์บางอย่างอยู่มือที่เต็มไปด้วยเล็บยาวค่อยๆฉีกเนื้ออย่างกระหายทันใดนั้นเองมันหยุดเคลื่อนไหวราวกับว่ามันรู้ว่ามีคนกำลังมองมันอยู่บอสสะดุ้งสุดตัวรีบหันหลังกลับและก้าวเท้ากลับไปอย่างเร็วที่สุดเขากลั้นหายใจขณะเร่งฝีเท้าและพยายามไม่ออกเสียงทำตัวให้เงียบที่สุดเขาไม่กล้าหันไปมองกลับอีกครั้งเมื่อกลับถึงที่พักเขารีบปิดประตูล็อกกลอนแน่นก่อนจะกระโดดขึ้นเตียงดึงผ้าห่มมาคลุมโปงหัวใจเต้นแรงมากเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ที่แน่ๆคืนนี้จะไม่ออกไปไหนอีกเด็ดขาดรุ่งเช้าบอสเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ทุกคนฟังป๊อปกับตั้งขนลุกเพราะที่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พบเจออะไรแปลกๆนี่แค่วันแรกยังไม่ได้ไปไหนเลยก็เจอเรื่องแปลกๆแล้วเหรอวะบิ๊กพูดเสียงเครียดบางทีเราอาจจะรบกวนอะไรอยู่หรือเปล่าบางอย่างที่เร้นลับ ตั้งบ่นพึมพำ แม้จะรู้สึกหวาดหวั่นแต่พวกเขาก็ยังเดินหน้าทำงานต่อไปพวกเขาเตรียมอุปกรณ์และวางแผนซ่อมแซมบ้านหลักและพวกเขาไม่รู้เลยว่าวันถัดๆไปจะมีอะไรรอเขาอยู่